สวัสดีครับผมบอลจาก Patteera IT นะครับวันนี้เรามาติดตั้งกล้อง รถ DENZA D9 นะครับ BYD เขาไม่ให้เรียกว่า BYD ตัวนี้คือ DENZA D9 นะครับ กล้องที่เราถืออยู่นี้นี่ตอนนี้ไม่ใช่เตาไมโครเวฟนะครับตัวนี้เป็นกล้อง DDPAI Z60 แบบ3 Channel นะครับคือมีกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็กล้องส่องในห้องโดยสารที่สามารถพลิกแพลงได้กับหน้ากับหลังเอากล้องหลังมาติดข้างหน้าเอากล้องหน้าไปไว้ข้างหลังได้หมดนะครับด้วย AI อัจฉริยะของ DDPAI Z60 ตัวนี้นะครับเมื่อมันทำงานร่วมกับ DDPAI Mini 2X ที่เป็นกล้องด้านในเนี่ยมันจะสามารถสลับกล้องไปสลับกล้องมาได้อันนี้ อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้านะครับคันนี้เขาเลือกเอากล้องตัว 2K หรือตัว DDPAI Mini 2X ไปไว้ที่ท้ายรถ นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกล้องคันนี้กันคันนี้เราจะต่อไฟแบบมาตรฐานนะครับไม่ได้ใช้ฟิวแท็บใช้ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์หรือที่เราเรียกช่อง หรือที่เราเรียกว่า ช่องจุดบุหรี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะติดกล้องตรงตำแหน่งฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็จะเดินสายไปยังกล้องหลังเพื่อติดตัว Mini 2X เป็นกล้องด้านหลังนะครับส่วนกล้องบันทึกด้านหน้าที่บันทึกในห้องโดยสารก็จะเอากล้อง ตัว Full HD เนี่ยมาบันทึกในห้องโดยสารแทนนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งคันนี้กัน ลองดู เจ้ากล้อง DDPAI Z60 เซตที่เป็น 3 Channel นะครับ คือตัวกล่องเซตที่เราซื้อเนี่ยจะมีกล้องหน้ากล้องหลังและตัวกล้องมินิ 2X แพ็คมาในกล่องเดียวกันเลย จะสังเกตว่ากล่องมันจะใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาให้สาย Y ก็คือสายแยกมาด้วย ให้สายยาวเส้นหนึ่งที่เป็น Type A to Type C มาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะโยงกล้องตัวมินิ 2X เนี่ยไปไว้ทางด้านหลัง และเอากล้องหลังมาติดไว้ในห้องโดยสารแทน คือเราสามารถปรับแต่งเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เขาก็จะให้สายชุดนี้มาทั้งชุดเลย เราก็สามารถดัดแปลงได้อย่าง Denza คันนี้เขาต้องการเอาตัวมินิ 2X ก็คือตัว 2K เนี่ยไปส่องออกท้ายรถ และเอาตัว Full HD มาส่องไว้ในรถแทนนะครับ ก็ใช้ชุดสาย แต่สำหรับคนที่ซื้อแยกชุดกันมาเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเอาตัวมินิ 2X ไปไว้ท้ายรถได้ เพราะสายที่มันแยกชุดมาเนี่ยมันไม่พอนะครับ ถ้าจะเอาสายยาวเพื่อสลับกล้องไปไว้ทางหลังเนี่ย ต้องสั่งเป็นแพ็ค3เท่านั้นนะครับ หรือไม่ก็ต้องไปซื้อสายเส้นยาวมาแยกต่างหากนะครับสำหรับตัว DDPAI Z603 Channel นะครับ คันนี้ติด DENZA D9 เดี๋ยวมาดูการติดตั้งกันต่อ ก่อนจะไปดูงานติดตั้งนะครับ แนะนำอีกนิดนึงคือกล้อง 3 Channel เนี่ยเขาออกแบบมาแล้วตัว Mini 2X เนี่ยเขาออกแบบมาแล้วว่าตัวนี้เป็นกล้องที่มีรูรับแสงขนาดใหญ่คือ f ขนาด 1.55 นะครับ ดังนั้นเมื่อมันมีรูรับแสงขนาดใหญ่เนี่ยมันสามารถเก็บภาพในที่มืดได้ดีกว่า ถ้าเราเอาตัวนี้ไปส่องไว้ท้ายรถ แล้วเอาตัวท้ายรถมาส่องในห้องโดยสารแทนประโยชน์ที่ได้ ถ้าเราคิดว่ามันได้มากขึ้นอันนั้นผิดนะครับ จริงๆแล้วมันได้ประโยชน์น้อยลง ท้ายรถเนี่ยใครมาวอลแวร์กับเรา หรือใครมาชนท้ายเราเนี่ยคนนั้นจะเป็นฝ่ายผิดอยู่เสมอนะครับ ตามกฎหมายกำหนด แต่ตัวกล้องหน้าหรือกล้องในห้องโดยสารเนี่ยมันมีความสำคัญ กล้องในห้องโดยสาร ถ้ามันมีแสงน้อยแล้วกล้องรูรับแสงเล็กเนี่ยมันก็จะสามารถบันทึกไอ้ข้อมูลต่างๆ เราได้น้อยลงนะครับ ดังนั้นเขาออกแบบมาแล้วว่าให้เอามินิ 2X ไว้ในห้องโดยสารนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเป็นหน้าชัดหลังชัดในห้องโดยสารนิดหน่อยก็อันนั้นก็ตามใจนะครับ มาดูงานติดตั้งกัน มาดูในส่วนของงานติดตั้งกันบ้างนะครับ คันนี้กล้องด้านหน้าเลือกไว้ตำแหน่งทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือตัวกล้องหน้าของ Z60 เนี่ยเลือกไว้ตำแหน่งด้านซ้ายของตัวฝาครอบ A- นะครับ ทีนี้ตัวกล้องที่จะส่องมาในห้องโดยสารนะครับ เมื่อเราดูตำแหน่งแล้วเนี่ย มันไว้ด้านซ้ายจะให้มุมมองที่ดีกว่านะครับ ดังนั้น ก็จึงแจ้งลูกค้าว่ากล้องตัวที่2เนี่ยที่จะส่องในห้องโดยสารเนี่ยก็เอาไว้ด้านซ้ายคู่กันกับตัวกล้องด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็จะเก็บสายขึ้นฝั่งซ้ายทีเดียวเลย แล้วก็ที่เหลือเราก็จะไปเก็บตัวกล้องหลังกันนะครับ เจ้า DENZA D9 นะครับก็เป็นกลุ่มของรถ MPV หรูนะครับก็เป็นรถ MPV 7 ที่นั่งนั่นแหละด้านในก็จะเป็นชุดแต่งแบบ VIP กลุ่มลูกค้าที่จะใช้รถประเภทนี้นะครับก็เป็นกลุ่มที่จะเลือกตัว Alphard นะครับ Alphard Hyundai H1 และอยากเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้า 100% บ้างตัว DENZA D9 ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ เหมาะสมนะครับคันนี้นะครับลูกค้าเข้ามาติดตั้งกล้องแบบ3 Channel คือกล้องรุ่น Z60 นะครับเป็นกล้องหน้ากล้องหลังและมีกล้องเสริมที่ติดตั้งในห้องโดยสารนะครับดังนั้นเวลาแสดงผลเนี่ยมันจะแสดงผลบนแอปพลิเคชันนะครับสวิตช์ทีเดียวได้ทั้ง3กล้องซึ่งในปีนี้นะครับ รถที่ต้องการติดกล้อง3ตัวเนี่ยมีเป็นจำนวนมากนะครับต้องการติดกล้องด้านหน้ากล้องด้านหลังที่มาเป็นชุดและยังต้องการกล้องที่ส่องบันทึกในห้องโดยสารอีกด้วยนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าปีนี้เดี๋ยวจะเป็นกล้องแบบ3ตัวนี้กับกล้องที่ใส่ซิมดูออนไลน์ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งเจ้า DENZA D9 ตัวนี้กันต่อตอนนี้ผมกำลังเก็บสายขึ้นด้านบนนะครับซึ่งด้านบนเนี่ยจะมีตัวท่ออ่อนสำหรับล็อกสายไม่ให้สายมันหล่นลงมานะครับ จากนั้นเราก็จะเก็บสายไปตามขอบยางของตัวรถด้านบนนะครับเน้นนะครับกล้องด้านหลังเราจะเก็บสายผ่านขอบยางด้านบนไปเรื่อยๆนะครับส่วนสายชาร์จก็วนลงด้านล่างแล้วมาเก็บ สายที่ตรงช่อง 12 โวลต์นะครับคันนี้จะไม่มีการดัดแปลงระบบไฟฟ้าใดๆเลยนะครับจะใช้ช่องมาตรฐานที่ทางผู้ผลิตรถยนต์เตรียมไว้ให้นะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าเองนะครับ ตำแหน่งของกล้องหน้าตัว DDPAI Z60 ที่ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกล้องก็จะติดณตำแหน่งนี้ ส่วนถัดขึ้นไปจากด้านบนนะครับก็จะเป็น กล้องด้านหลังที่เอามาส่องในห้องโดยสารนะครับส่วนตรงท้ายรถก็จะเป็นหน้าที่ของ DDPAI MINI 2X ที่มาในชุดเดียวกันนะครับตัวนั้นให้ความละเอียดแบบ 2K ลูกค้าเลือกเอาไปติดที่ด้านหลังและเอากล้องที่ ใช้ด้านหลังมาติดในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็จะเป็นการเก็บสายส่วนที่เหลือนะครับก็ต้องค่อยๆทำนะครับเนื่องจากตัว DENZA D9 เนี่ย ข้างใน ผ้าหลังคาเนี่ยเป็นสีขาวสีบีดดังนั้นมันเลอะง่ายมากนะครับถ้าเราทำแล้ว สภาพเป็นรอยนิ้วมือเป็นคราบดำๆนะครับลูกค้าก็จะด่าเราได้และครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็จะไม่มาหาเราอีกนะครับเนื่องจากงานของเราห่วยทิ้งลายนิ้วมือทิ้งคราบสกปรกเอาไว้นะครับถึงแม้ว่างานของทางร้านนะครับผมจะไม่ได้ใส่ถุงมือก็ตามแต่ว่าจะใช้วิธีการระวังและก็ คอยไปล้างมือบ่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดความเลอะเทอะกับรถลูกค้านะครับ ดังนั้นรับรองได้เลยว่างานที่ติดตั้งทุกคันเนี่ยจะไม่มีร่องรอยเลอะเทอะติดบนผ้าหลังคาหรือติดตามขอบประตูต่างๆนะครับ ก็จะพยายามเก็บทุกอย่างให้หมดนะครับ แล้วก็ไม่ให้มันเลอะ ส่วนการเก็บสายนะครับ ก็ใช้การเก็บสายเข้าตามระบบของตัวรถ ไม่มีการรื้อนะครับ อยู่ดีๆเราอยากจะรื้อรถ เราอยากจะแกะตรงนู้นแกะตรงนี้ อันนั้นไม่มีประโยชน์นะครับ บางจุดเราไม่จำเป็นที่ต้องรื้อ แต่จุดที่เราต้องเปิดเช่น ด้านหลังนะครับ ตรงฝาหลังเนี่ยเราต้องเปิดกลับหลังขึ้นมาเพื่อเก็บซ่อนสาย อันนี้เราก็ต้องทำนะครับ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งมาถึงส่วนของด้านหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลอดสายไฟเข้ากับช่อง ตอนนี้เราเดินมาถึงตัวด้านหลังนะครับ สายที่เขาให้มาสำหรับชุด 3 กล้องนะครับ ก็จะต้องใช้สายเป็นสายชาร์จแบบยาวนะครับ Type A to Type C แบบยาว มันอยู่ในชุดกล่องเล็กนะครับ อันนี้ถ้าเราซื้อกล้องแบบแยกสายเส้นนี้จะไม่มีนะครับ ก็จะต้องใช้สายของเส้นใครเส้นมันแล้วก็ไปดัดแปลงวิธีการเอา ตอนนี้จะเอามินิ 2X มาติดไว้ที่ฝาท้ายนะครับ ดังนั้นกล้องท้ายรถคันนี้จะเป็นความละเอียดแบบ 2K กล้องหน้าเป็นความละเอียดแบบ 4K ส่วนกล้องในห้องโดยสารจะเป็นความละเอียดแบบ Full HD แล้วเดี๋ยวเราทำ TT Link เพื่อให้กล้องทั้ง 3 ตัวเนี่ยอยู่บนแอปเดียวกันและรันไปพร้อมกัน ตอนนี้เป็นช่วงที่เราจะเก็บตัวกล้องด้านหลังนะครับ กล้องด้านหลังเราเก็บไว้ตำแหน่งนี้ กล้องตัวหลังตัวนี้คือกล้อง DDPAI Mini 2X นะครับ เป็นตัวกล้องแบบแคปซูล ความละเอียดเป็น 2K เอามาไว้ด้านหลังตามแบบที่เขารีวิวกันอยากได้กล้องหลังชัดๆ ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่จะเอากล้องตัว Mini 2X เนี่ยมาไว้ด้านหลังต้องซื้อชุดแบบ 3 กล้องนะครับ ถ้าเราซื้อตัวแยกมากล้องหน้าเป็นชุดหน้าหลัง แล้วก็ซื้อ Mini 2X แยกมาอีกกล่องหนึ่งจะไม่ได้สายเส้นยาวมานะครับ จะได้สายเส้นสั้นแค่ 3 เมตรมา ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเอามาเดินมาถึงกล้องหลังได้นะครับ หรือถ้าเราบอกว่าเราสามารถดัดแปลงได้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ก็ใส่ตัวหัวชาร์จกับช่อง 12 โวลต์ที่มีอยู่ท้ายรถรุ่นนั้นๆ ก็ทำได้นะครับ แล้วค่อยไปเชื่อมโยงสัญญาณกันในแอป อันนี้เป็นความลับนะครับ ลูกค้าชอบถามว่า พี่ทาอะไรนะครับ อันนี้คือยาวิเศษ เมื่อใส่กล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการจัดสายจัดเก็บฝานะครับ ที่เราแกะออกมา เราก็ปิดให้มันเสมอเหมือนเดิมนะครับ ตัดสายกล้องนะครับ ไม่ให้มันตึงเกินไปก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับกล้องหลังนะครับ เสร็จแล้วนะครับกับ Mini 2X ที่ติดอยู่ด้านหลังกล้องหน้าเป็น DDPAI Z60 Duo นะครับ กล้องด้านหลังของ DDPAI ตัว คู่กับ Z60 คือกล้อง Full HD เนี่ยติดอยู่ด้านหน้า ส่วนกล้องตัวที่ 3 เป็น DDPAI Mini 2X เอามาติดเป็นกล้องท้ายเพื่อให้ท้ายบันทึกได้ 4K เอ้ยเพื่อให้ท้ายบันทึกได้ 2K นะครับ กล้องหน้า 4K กล้องหลัง 2K กล้องในห้องโดยสาร Full HD กับรถ DENZA D9 และผม บอลจาก patteerait เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับ ผมจะเพิ่มอุปกรณ์ก่อน ครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาคู่กันนะครับ ว่าเราจะเพิ่มอะไรก่อน ผมนิยมเพิ่มตัวเล็กก่อน กดเพิ่มนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องไป confirm ที่ตัวกล้อง เดี๋ยวเราไปที่ตัวกล้องกัน ตัวกล้องก็จะมีการ confirm ที่ปุ่มนี้ หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเราก็กลับไป จะเห็นว่ากล้องเข้ามาแล้วนะครับ นี่ผมก็จะบวกเพิ่มอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะบวก Z60 เพิ่มเข้ามา นี่ รอ confirm เช่นเดียวกันก็ไป confirm ที่ตัวกล้อง เรา confirm ที่ตัวกล้องนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูที่ iPad กันว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ตัวกล้องก็จะเห็นที่ตัว iPad นะครับหรือที่ตัว device ของเราเนี่ยจะเห็นมีกล้อง2ตัว เดี๋ยวผมจะทำการ ลิงก์กันนะครับก็กดลิงก์ตัวใดตัวหนึ่ง มันก็จะถามว่าเราจะเชื่อมต่อใช่ไหมเราก็ตอบว่าเชื่อมต่อ นะครับตอนนี้ผมจะทำการเชื่อมโยงจากที่มันเป็น2กล้องแบบนี้มันจะรวมเป็น คู่กัน นะครับ เดี๋ยวดู จะใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ประมาณ1นาที กล้องรวมกันแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้าดูกล้องละ นะครับเราก็เชื่อมต่อก่อน แล้วก็ไปที่ Wi-Fi เราเชื่อมเข้า Wi-Fi กล้องก่อนครับ รหัสของมันนะครับก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 กดเข้าร่วมนะครับ พอเรากดเข้าร่วมเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับเข้าแอปนะครับ ขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วกลับเข้าแอป เข้าเลย ครับ ก็จะเห็นกล้องหน้านะครับ กดอีกทีเป็นกล้องในห้องโดยสาร กดอีกที เป็นกล้องหลัง นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปปรับตั้งกล้องหลังกันเพราะตอนนี้กล้องหลังยังเปิดอยู่ เดี๋ยวไปทำกล้องหลังแป๊บหนึ่ง ดูองศาของกล้องนะครับตำแหน่งตอนนี้มันต่ำไปเดี๋ยวจะไปปรับให้สูงขึ้นก็ไปหมุนที่ตัวกล้อง ก็หมุนให้สูงขึ้นหน่อย นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปดูผลกัน
Please take care of vehicles coming behind you and opening the door.
นี่ตำแหน่งกล้อง ก็หมุนกลับมานะครับเห็นไหมกล้องหน้า กล้องในห้องโดยสาร กล้องด้านหลังนะครับก็มาลิงก์ด้วยกันแล้ว ทีนี้เราจะถอย ดูย้อนหลังก็ปล่อยได้นะครับ เช่นเดียวกัน ปัจจุบันก็เข้าไปนี้ ก็เบื้องต้นนะครับเป็นแบบนี้